อยู่ทางกระท่อมปลายนานะครับ เธอผู้นั้น ก็จะค่อยๆหันมาอย่างช้าๆ <laughs> โอ้หน้ามืดเลย <laughs> โอเค ปิดเทค ไปที่พักคืนนี้นะครับ ชื่อที่พักอะไร
บ้าน หอ หอดอยก่อยดาวเอ้ย ก่อยดาวหอดอยก่อยดาว
บ้านผ่อดอยก่อยดาว
หอดอยกอยกอยดาว
บ้านผ่อดอยก่อยดาว นี่ก็สักประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ทางด้าน ซ้ายนะครับก็เป็น ดอยเชียงดาวนะครับ ภูเขาเชียงดาว ก็ตรงข้างบนก็ดูเป็นที่ราบๆนะครับ เดี๋ยวสักวันก็จะจะต้องมา เยือนให้ได้นะครับ เราไม่ได้จะมาพิชิตนะครับเพราะว่าภูเขากับเราเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนจะไม่พิชิตเพื่อนนะครับ ก็ข้างทางนะครับ โดนบัง เพราะงั้นกลับมาที่ ถนน ไม่ไหวเสียงเสียงเพลง ยี่สิบเมตร เลยมาแล้ว ลองหาดู นี่ก็คือที่พักของเราแม่
บ้าน
บ้านแม่อะไร ฝอดอยกอยดาวนะครับเลี้ยวขวาไป หกร้อยเมตรนะครับก็จะเป็น ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่นะครับซึ่ง เราไม่ได้มาพิชิตนะครับเราจะมาพัก แถวๆนี้ครับก็ จะมี ดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยครับเป็นเพื่อนวิวนะครับ นี้ เดี๋ยวต้องหลบรถเขาก่อนนะครับน่าจะ มาจากห้องของเราเนี่ยครับแล้วเราจะไป ต่อที่ห้องนี้นะครับ ครับตรงสิ่งที่ดึงดูดนั่นก็คือ ตรงที่เป็น จุดที่สูงสุดของดอยนะครับจะคอยดึงดูดนะครับแล้วก็ สองข้างทางครับรู้สึกว่าเป็นไร่นะครับ ปลูกอะไรไม่รู้นะครับ นั่นนั่นสี่ร้อยเมตรเนี่ยป้ายแล้วก็ลูกศร เดี๋ยวต้องช่วยดูทางก่อนนะครับเพราะว่า ทางค่อนข้างเล็ก ครับ ขวานี้ขวานี้ดูรถสวนด้วย ครับ ก็เป็นทางรถที่สวนได้ของมอเตอร์ไซค์นะครับ รีบไปรีบไป เผื่อมีรถ โอ้
นู่น
นี่ นะครับ <laughs> สามหลังหน้าครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะ อยู่ ได้อยู่หลังไหนนะครับ ต้องไปลุ้นเอานะครับ
ปกติมันจะเป็นทุ่งนาแต่ตอนนี้เริ่มเกี่ยวข้าว
ช่วงนี้เกี่ยวข้าวไปแล้ว
ตอนนี้กำลังขึ้นกำลัง
แล้วก็มีนาข้าว ก็ขอเก็บบรรยากาศก่อนเข้าที่พักนะครับ ที่พักแห่งนี้อาจจะไม่มีแมวนะครับ นี่ก็โดนบังนะครับ ก็ ยังไง เราไม่รู้ว่าเขาจะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็ ครับเก็บ โดย นะครับเขาจะจะเป็นคนในละแวกนี้ ก็มาเยือนแล้วเนาะ อ่ะคนละตรงทางละโอเค ก็ ถึงแล้วครับ บ้านสามหลัง กับ ดอยเชียงดาว บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปาแต่นี่ไม่ใช่บ้านบนดอยครับเป็นบ้าน
ปีนดอย
เชิงดอยตีนดอย ไม่เชิงก็ก็ไกลอยู่พอสมควรแต่ว่า ก็ได้วิวภูเขา บ่มีโฮงหนังโฮงนวดครับบา นึกนึกถึงบ้านเรานี่แหละ <laughs> ถ้ามีภูเขาก็ใช่เลยแหละ บ้านหลังไหนกันเจ้าถึงแล้วถึงแล้ว แต่เขาไม่เลี้ยงหมาถ้ามีเลี้ยงหมาก็ต้องมีหมามาวิ่งมาต้อนรับแขกก่อน อ้าวก็ อาจจะมีหมาไงไว้เฝ้าบ้าน เหมือนบ้านเราไงหมาทั้งสิบตัว โอ้ถึงแล้วเลี้ยวขวาเนาะ เดินอ้อมต้นไม้ต้นนี้จะได้ อึบ ถึงแล้วครับลานจอดรถ ไป ติดต่อเช็คอิน นั่นครับก็ แม่บ้านก็เข้าไปติดต่อที่พักนะครับ ส่วนเราก็ค่อยๆเก็บบรรยากาศไปก่อน ช่วงนี้สัก ประมาณ บ่ายสามครึ่งนะครับ วิวท้องนานะครับก็สำรวจนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจว่ารับแขกด้วยกันหรือว่าเจ้าของนะครับ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะฮะก็ คนน่าจะกลับกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ วันนี้ ดอยหลวงเชียงดาวโดนต้นไม้บัง ครับอันนี้เป็นที่ติดต่อเป็นเป็นทั้ง mini coffee นะครับ ก็เดี๋ยว เอาของเข้าไปเลย อ่าหกโมงก็ได้ เอานะครับก็ เข้าสู่บ้าน ผอดอยนะครับ ก็ ก็อันนี้เป็น ที่ติดต่อครับซึ่งติดต่อไปแล้วนะครับก็จะเดินอ้อมๆไปนะฮะ ก็จะเป็น วิวภูเขาครับ วิววิวท้องนานะครับแล้วก็ทาง ซ้ายนะครับ ก็จะเป็น อ่าลองทายครับอันนี้ก็คือ ดอยหลวงเชียงดาวครับแล้วก็ นานะครับเพิ่งเริ่มทำทำกันนะครับเพราะว่า ก็คงจะเก็บ